หลังจากอ่านจดหมายจบหัวใจของเย่เฉินก็เจ็บปวด ทันใดนั้นเขารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ปกปิดตัวตนจากเสี่ยวชูหอรานตั้งแต่ต้น นำไปสู่การโกหกที่ต้องใช้คำโกหกนับไม่ถ้วนเพื่อปกปิด แทนที่จะสารภาพความจริงเขากลับปกปิดมันด้วยคำโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับโปรแกรมมีบั๊กมหาศาลแทนที่จะแก้ไขบั๊กนั่นเองโปรแกรมเมอร์กลับใช้โค้ดจำนวนมากเพื่อแก้ปัญหาและแทบจะไม่สามารถรันโปรแกรมได้ ผลก็คือโปรแกรมที่ควรจะเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพกลับเต็มไปด้วยโค้ดที่มากเกินไป กลายเป็นโปรแกรมที่ใหญ่โตและไม่เสถียร เมื่อโปรแกรมถูกโหลดโค้ดที่ไม่จำเป็นมากเกินไป โปรแกรมอาจล่มสลายจากภายในโดยสิ้นเชิง ความผิดพลาดของเย่เฉินก็เช่นเดียวกัน หากเขาสารภาพทุกอย่างก่อนแต่งงานกับเสี่ยวชูหอราน เสี่ยวชูหอรานอาจคิดว่าเรื่องราวของเขาเป็นเพียงเรื่องเล่าลือ แต่อย่างน้อยเขาก็จะมีจิตสำนึกที่บริสุทธิ์และไม่ต้องโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างน้อยที่สุดเขาควรจะบอกทุกอย่างให้เสี่ยวชูหอรานฟังตั้งแต่ถังซื่อไห่เจอตัวเขา แม้ว่าเสี่ยวชูหอรานจะไม่เชื่อแต่เขาก็มีเงินในบัญชีและถังซื่อไห่หัวหน้าพ่อบ้านของตระกูลเย่คอยสนับสนุน แม้ว่าเสี่ยวชูหอรานจะยอมรับได้ยาก แต่เขาก็ซื่อสัตย์กับเธอดังนั้นเธอคงไม่ทิ้งเขาไปเมื่อ นึกถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา จากนั้น เขาก็พึมพำกับตัวเองว่าถังซื่อไห่ พ่อบ้านถัง ณ จุดนี้เขายืดตัวตรงราวกับถูกฟ้าผ่าหัวใจเต้นแรง คำถามมากมายแล่นเข้ามาในหัว หนึ่ง เสี่ยวชูหอรานรู้ตัวตนของเขาได้อย่างไร สอง ต่อให้เสี่ยวชูหอรานรู้ตัวตนของเขาในฐานะคุณชายแห่งตระกูลเย่ แล้วเธอจะรู้ถึงความบาดหมางที่เขายังคงก่ออยู่ได้อย่างไร สาม ใครบางคนที่รู้จักเขาดีต้องบอกทุกอย่างให้เสี่ยวชูหอรานฟัง คนคนนั้นเป็นใคร ถังซื่อไห่หรือ และสุดท้ายคนที่แอบกดดันให้เสี่ยวชูหอรานตัดสินใจและเดินหน้าต่อไป เหตุใดถังซื่อไห่ที่หายตัวไปนานจึงกลับมาปรากฏตัวที่ออสเตรเลียอีกครั้ง เหตุใดข่าวการโจมตีของถังซื่อไห่ในออสเตรเลียจึงถูกถ่ายทอดมาถึงเขาโดยบังเอิญผ่านทางเสี่ยวชูหอราน ทำไมเสี่ยวชูหอรานถึงจากไปทันทีที่มาถึงออสเตรเลีย คำถามเหล่านี้ผุดขึ้นมาในหัวราวกับสายน้ำ ปั่นป่วนความคิดแต่ก็ชะล้างความสงสัยออกไป เศษสวะที่ปกคลุมจิตใจของเขาถูกชะล้างออกไปด้วยกระแสจิตนี้ เผยให้เห็นความจริงในทันที เย่เฉินรู้ว่าทั้งหมดนี้ต้องถูกถังซื่อไห่บงการ เขาต้องเปิดเผยตัวตนให้เสี่ยวชูหอรานรู้ เขาต้องบอกเสี่ยวชูหอรานถึงเรื่องบาดหมางอันรุนแรง เขาต้องเกลี้ยกล่อมให้เสี่ยวชูหอรานทิ้งเขาไป เพื่อที่เขาจะได้จัดการกับสมาคมป๋อชิง เขาต้องเป็นคนที่จงใจปล่อยให้เสี่ยวชูหอรานถูกพวกวัยรุ่นปล้นในออสเตรเลีย หลอกให้เสี่ยวชูหอรานให้ร่วมมือและทำให้การเห็นเหตุการณ์ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ และเขาคงเป็นคนที่หลังจากไปออสเตรเลียแล้ว รีบจัดการให้เสี่ยวชูหอรานและพ่อแม่ของเธอออกจากจินหลิงทันที แถมยังต้องออกจากจีนด้วย เย่เฉินไม่เข้าใจเขาอดคำรามไม่ได้ ถังซื่อไห่พ่อบ้านถังทำไม ไม่กี่ปีมานี้ฉันเคารพเธอเหมือนพ่อและรักฉันเหมือนลูกทำไมเธอถึงจากไปอย่างเงียบๆแบบนี้ ถ้าเธอจากไปอย่างเงียบๆก็คงไม่เป็นไรแต่ทำไมเธอถึงปล่อยให้ชูหอรานทิ้งฉันไป ทำไม นานาโกะมองน้ำตาของเย่เฉินที่ไหลอาบใบหน้า ดวงตาแดงก่ำและใบหน้าที่เจ็บปวดผ่านวิดีโอทำให้หัวใจของเธอเจ็บปวด เธอฉลาดและเดาเรื่องราวทั้งหมดได้ เมื่อเห็นเย่เฉินควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เธอจึงรีบพูดปลอบเขา อย่าโกรธเลยพ่อบ้านถังทำแบบนี้เพื่อตัวเธอเอง เพื่อตัวฉันเอง เย่เฉินถามอย่างไม่ใส่ใจ เพื่อตัวฉันเองเธอต้องแยกฉันกับภรรยาแบบนี้จะถือว่าเป็นเรื่องของฉันเองได้อย่างไร นานาจือพูดเบาๆว่า แต่เย่เฉินจุนเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับยักษ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี วิเคราะห์อย่างใจเย็นไม่เพียงแต่ตระกูลของคุณเซียวจะไม่สามารถช่วยเจ้าได้เลย แต่พวกเขาจะกลายเป็นจุดอ่อนของเจ้าและเปิดโอกาสให้ศัตรูได้ใช้ประโยชน์ แม้แต่ตระกูลปู่ย่าตายายของเจ้าก็ยังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของศัตรูซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากศัตรูรู้ถึงการมีอยู่ของตระกูลของคุณเซียวในอนาคต เจ้าจะปกป้องพวกเขาได้อย่างไร ณ จุดนี้นานาจือพูดด้วยความปวดร้าวใจและเย่เฉินจุนเจ้าไม่คิดว่าการมีอยู่ของตระกูลเจ้าส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของเจ้าอย่างร้ายแรงหรือ เจ้าแทบไม่มีโอกาสได้ฝึกฝนอย่างสันโดษเลย เมื่อมีเรื่องสำคัญเจ้าก็หาข้ออ้างเพื่อปรึกษาฮวงจุ้ยเป็นครั้งคราวเท่านั้น พูดตามตรงในอัตรานี้เย่เฉินจุนคงยากที่จะแข่งขันกับสมาคมโปชิงได้ในเวลาอันสั้น เย่เฉินพูดไม่ออกทันทีกับสิ่งที่หนานจือพูด เขาไม่ใช่คนโง่หรือคนโง่ที่ทำตามอารมณ์ชั่ววูบ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่หนานจือพูดนั้นถูกต้อง หากสมาคมโปชิงรู้ตัวตนและข้อมูลของเขาในอนาคต ครอบครัวสามคนของเสี่ยวชูหอรานคงกลายเป็นเป้าหมายใหญ่อันดับสองรองจากตัวเขาเองอย่างแน่นอน เขายังรู้ด้วยว่าสถานการณ์พิเศษของครอบครัวส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการฝึกฝนของเขา ไม่ว่าจะเป็นแหวนที่หลินหว่านเอ๋อมอบให้ หรือรอยมือที่ปรากฏในแสงเหนือยังคงเป็นปริศนาสำหรับเขาเพราะเขาไม่เคยหาเวลามาบำเพ็ญเพียรอย่างแท้จริง เขาเข้าใจความจริงแต่ความเจ็บปวดจากการพลัดพรากนั้นเป็นของจริง นั่นคือภรรยาของเขาที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาหกปี แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันมาหกปีแล้ว แต่เธอเพิ่ง เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็ยิ่งเสียใจมากขึ้น เขาสะอื้นและถอนหายใจ ชูหอรานตั้งใจจะทิ้งฉันไปนานแล้ว แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะฉลองวันเกิดให้ฉัน แถมยังยอมสละตัวเองให้ฉันในวันเกิดด้วย ยิ่งไปกว่านั้นในเมื่อเธอรู้ตัวตนของฉันเธอก็น่าจะรู้เรื่องมั่นหมายของฉันกับหนานหนานอยู่แล้ว ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไปเหยียนจริงไปดูคอนเสิร์ตสุดท้ายของหนานหนาน แถมฉันยังไม่มีโอกาสได้บอกตัวตนที่แท้จริงของฉันด้วยซ้ำ เย่เฉินรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าเขาเป็นหนี้เสี่ยวชูหอรานมากเกินไป ในตอนนี้เขาคิดได้เพียงสิ่งเดียวในใจนั่นคือการตามหาเสี่ยวชูหอรานสารภาพทุกอย่างกับเธอและบอกความลับทั้งหมดให้เธอฟัง หากเธอยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตนเอง พวกเขาก็คงได้อยู่ด้วยกันหากเธอให้อภัยเขาไม่ได้และไม่อยากหันหลังกลับ เขาอยากได้ยินคำตอบจากเธอโดยตรง แต่จะตามหาเสี่ยวชูหอรานได้อย่างไร เขารีบเช็ดน้ำตาแล้วพูดกับนานาซีว่า นานาซีช่วยติดต่อรัวลี่ให้ฉันหน่อยตระกูลเหอรับใช้ตระกูลซูมาหลายปีและมีประสบการณ์มาก ให้เธอและตระกูลเหอช่วยฉันสืบหาเบาะแสของชูหอราน เริ่มกันเลยเราต้องช่วยทุกนาที นานาซีพูดอย่างไม่ลังเล ตกลงเย่เฉินจุนฉันจะบอกรัวลี่ทันทีมีอะไรต้องการให้ฉันทำอีกไหม หลังจากนั้นโดยไม่รอให้เย่เฉินตอบเธอรีบพูดขึ้นว่า ทำไมฉันไม่ย้ายกลุ่มนินจาจากญี่ปุ่นล่ะ ถึงแม้ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาจะไม่แข็งแกร่งนัก แต่ความสามารถในการติดตามและค้นหาเงาของพวกเขานั้นไม่ต้องสงสัยเลย การปล่อยให้พวกเขามาน่าจะช่วยได้บ้าง นับตั้งแต่ศึกโตเกียวบลาสตระกูลอิโตะได้พิชิตตระกูลนินจาส่วนใหญ่ในญี่ปุ่น นินจาเหล่านี้ได้สาบานตนจงรักภักดีต่อตระกูลอิโตะและพร้อมรับใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เย่เฉินเคยจัดการกับนินจามาก่อน อย่างที่อิโตะนานาโกะเคยกล่าวไว้ถึงแม้นินจาเหล่านี้จะไม่ได้แข็งแกร่งนัก แต่พวกเขามีความสามารถในการติดตามและป้องกันการติดตามที่ยอดเยี่ยม รวมถึงความสามารถในการพรางตัวที่ยอดเยี่ยม แม้ว่านักรบธรรมดาอาจจะแข็งแกร่งกว่านินจา แต่หากนินจามุ่งมั่นที่จะซ่อนตัว แม้แต่นักรบที่แข็งแกร่งกว่ามากก็ไม่สามารถหาพวกเขาเจอได้ เว้นแต่ผู้ฝึกฝนอย่างเย่เฉินจะใช้การรับรู้ทางจิตวิญญาณเพื่อปกปิดนินจาได้ เนื่องจากถังซื่อไห่วางแผนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ต้น เส้นทางของเสี่ยวชูหอรานจึงต้องซับซ้อนและสับสน และนินจาอาจเป็นประโยชน์ได้ เขาจึงขอบคุณเธอว่า ขอบคุณนะนานาโกะช่วยจัดการเรื่องนินจาญี่ปุ่นให้หน่อย แต่เธอต้องสั่งพวกเขาว่าอย่าก่อปัญหาหรือปัญหาใดๆหลังจากมาถึงจีนจดจ่อกับการหาคนคนนี้ให้เต็มที่ ไม่มีปัญหาเย่เฉินจุน นานาโกะรีบพูด เย่เฉินจุนเธอไม่ต้องสุภาพกับฉันขนาดนั้นก็ได้ ไม่ใช่แค่นินจาแค่เย่เฉินพูดคำเดียวครอบครัวอิโต้ทั้งหมดตั้งแต่บนลงล่างก็จะเชื่อฟังคำสั่งของเธอ เย่เฉินรู้สึกซาบซึ้งใจแต่เขาไม่ได้ขอบคุณเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขากลับพูดอย่างจริงจังว่า นานาโกะชูหอรานทิ้งจดหมายไว้ที่บ้านให้ฉัน พิสูจน์ว่าเส้นทางหลบหนีของเธอเริ่มต้นจากบ้าน ให้ตระกูลเหอเริ่มสืบสวนทันทีเมื่อนินจาของพวกเจ้ามาถึงให้ไปพบรั่วหลี่และปฏิบัติตามคำสั่งของเธอชั่วคราว เย่เฉินรู้ถึงความสามารถของซูรั่วหลี่มานานแล้ว ตั้งแต่ยังเด็กเธอได้นำผู้เชี่ยวชาญตระกูลซูจำนวนมากไปทั่วญี่ปุ่นเพื่อกำจัดตระกูลมัตสึโมโตะ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาการอพยพก็คงจะราบรื่นและภารกิจคงเสร็จสมบูรณ์ การให้เธอเป็นผู้นำปฏิบัติการคงไม่มีปัญหาใดๆ นานาซีไม่คัดค้านและพูดทันทีว่าไม่มีปัญหาเย่เฉินจุนข้าจะให้พวกเขาเตรียมตัวและรีบกลับจีนก่อนมืด เย่เฉินกล่าวว่าขอบคุณสำหรับความทุ่มเทของเจ้า ไฉนซี นานาซีถาม เย่เฉินจุนวางแผนจะกลับมาเมื่อไหร่ เย่เฉินกล่าวว่า ข้าอยากกลับโดยเร็วที่สุดแต่บัตเลอร์ถังถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่ออสเตรเลีย เขาน่าจะยังอยู่ที่นั่นข้าอยากพยายามตามมาหาเขาเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาคือกุญแจสำคัญที่สุดหากข้าไม่พบเขาข้าจะไม่มีวันรู้ความลับอื่นใดที่เขามี